ประกาศล่าสุดนะครับภายใน 3 ชั่วโมง 14 จังหวัดระมัดระวังฝน จังหวัดไหนบ้างต้องระวัง เรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน มาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยหลายจังหวัดนะครับได้รับรายงานว่ามีฝนตกลงมา โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือ บางจังหวัดเนี่ยตกหนักนะครับ บางจังหวัดก็ตกไม่หนักมาก ซึ่งจากความกดอากาศนะครับในช่วง 3 วันนี้ไทยเราเนี่ยก็จะมีความกดอากาศต่ำปกคลุม ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุม ไทยเราในช่วงนี้อากาศก็จะร้อนอบอ้าวเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับในส่วนของลมล่างที่ภาคใต้มีลมตะวันออกปกคลุมแต่ปกคลุมด้วยกำลังอ่อนในช่วงวันที่ 30 นะครับส่วนในช่วงวันที่ 1 พฤษภาคมจนถึง 2 พฤษภาคม เราสังเกตว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวมาจากพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างเข้ามาประชิดชายฝั่งประเทศมาเลเซียในช่วงวันที่ 1 พฤษภาคมตั้งแต่ตอนเย็นเป็นต้นไปเป็นสัญญาณว่าหลังจาก 1 พฤษภาคมพื้นที่ภาคใต้มีโอกาสมีฝน ส่วนไทยตอนบนจากลมล่างในวันที่ 30 นะครับลมส่วนใหญ่ค่อนข้างสเปะสปะนะครับใน 1 วันเนี่ยมีลมตะวันตกบ้างลมใต้บ้างลมตะวันออกบ้างค่อนข้างสเปะสปะแต่กำลังของลมถือว่าอ่อนมากๆดูตามสีแล้วเป็นสีฟ้าส่วนในวันที่ 1 พฤษภาคมก็จะพบว่ามีลมตะวันออกเฉียงเหนือกับลมตะวันออกปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนดังนั้นโอกาสการเกิดฝนเขาก็จะเบาลงไปบ้างเพราะลมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมที่มาจากจีนและจะนำความเย็นเข้ามาสำหรับในวันที่ 2 เมษายนทั่วไทยก็จะมีลมตะวันออกปกคลุมซึ่งมาดูในส่วนของลมบนกันต่อตั้งแต่วันที่ 30 ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม ก็จะพบว่าในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยลมบนค่อนข้างมีกำลังแรงดูตามสีนะครับเป็นสีแดงกับสีเหลืองถือว่าแรงและมีการพัดยกด้วยนะครับดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือก็มีโอกาสที่จะมีฝนตกได้สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับเราดูจากลูกศรสีแดงและลูกศรสีเหลืองลูกศรสีแดงเนี่ยก็คือลมฝ่ายตะวันตกที่ปกคลุมส่วนลูกศรสีเหลืองเนี่ยก็คือลมตะวันออกหรือลมฝ่ายตะวันออกที่ตวัดเป็นลมใต้ไปบรรจบกับลมฝ่ายตะวันตกในพื้นที่ภาคกลางภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและอีสานบนกับอีสานกลางต้องระวังนะครับมีลมฝ่ายตะวันตกกับลมฝ่ายใต้พัดสอบเข้าหากันอยู่สำหรับในวันที่ 1 พฤษภาคมเนี่ย ลมบนเขาก็อ่อนกำลังลงไปลมฝ่ายใต้ที่ตวัดขึ้นไปเนี่ยเขาอ่อนลงนะครับแต่ก็ยังมีอยู่บ้างในพื้นที่อีสานบนภาคเหนือและพื้นที่ภาคกลางตอนบนส่วนภาคใต้เป็นลมฝ่ายตะวันออกปกคลุมด้วยกำลังอ่อนนะครับในวันที่ 1 พฤษภาคมซึ่งพื้นที่ภาคใต้หลังจาก 1 พฤษภาคมก็มีการพัดโค้งของลมในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับหย่อมความกดอากาศต่ำดังนั้นภาคใต้หลังจาก 1 พฤษภาคมต้องระวังนะครับฝนตกเพิ่มขึ้น ส่วนไทยตอนบนหลังจาก 1 พฤษภาคม เราสังเกตว่ามันจะมีตัวแอนตี้ไซโคลนิกนะครับเป็นตัวที่ทำลายการเกิดฝนมันจะมีบทบาทกับไทยเรามากขึ้นดังนั้นอีสาน ภาคกลางภาคตะวันออกโอกาสการเกิดฝนก็จะต่ำลงไปสำหรับบริเวณภาคเหนือในช่วงวันที่ 1 และ 2 นะครับตัวแอนตี้ไซโคลนิกเนี่ยเขาจะพัดหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับและขอบของแอนตี้ไซโคลนิกที่มันหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยขอบของมันไปตรงกับพื้นที่ภาคเหนือหมายความว่าภาคเหนืออยู่ในขอบด้านซ้ายของแอนตี้ไซโคลนิกซึ่งขอบด้านซ้ายของแอนตี้ไซโคลนิกเขาจะพัดโค้งตวัดเป็นการพัดยกและพัดสอบซึ่งภาคเหนือก็ยังมีโอกาสมีฝนตกได้จากลมฝ่ายตะวันตกที่มีการพัดสอบกับขอบของแอนตี้ไซโคลนิกในช่วงวันที่ 1 และ 2 ซึ่งมาดูในส่วนของปริมาณน้ำฝนกันต่อตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนจนถึง 2 พฤษภาคมนะครับก็จะพบว่าในวันที่ 30 เวลาประมาณตอนบ่ายฝนส่วนใหญ่ตามที่ผมบอกนะครับมันก็จะตกในพื้นที่ภาคเหนือเพราะว่ามีลมพัดสอบระหว่างลมฝ่ายตะวันตกกับลมฝ่ายใต้ที่พัดสอบขึ้นไปดังนั้นภาคเหนือทุกจังหวัดต้องระวังฝนส่วนอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ในวันที่ 30 นั้นโอกาสการเกิดฝนถือว่าต่ำลงไปนะครับ สำหรับตอนเย็นในวันที่ 30 ส่วนใหญ่ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือกับภาคกลางตอนบนบางส่วนนะครับซึ่งในวันที่ 30 เนี่ยเราสรุปง่ายๆดังนี้ภาคเหนือมีฝนตกประมาณ 40-60 ของพื้นที่อีสานมีฝนตกประมาณ 20-30 ของพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนตกประมาณ 30 ของพื้นที่ส่วนภาคใต้มีฝนตกประมาณ 30 ของพื้นที่ถึง 40 ของพื้นที่และทุกพื้นที่ทุกภาคต้องระวังเรื่องของอากาศร้อนเพราะหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเขาขยับเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อย สำหรับตอนดึกนะครับทั่วไทยฝนก็ลดลงไปสำหรับในวันที่ 1 พฤษภาคมเป็นวันแรงงานหลายคนนะครับน่าจะอยู่บ้านตอนเช้าเนี่ยก็มีโอกาสมีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนกับอีสานกลางและพื้นที่ภาคกลางนะครับในจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดนครสวรรค์พิษณุโลกหล่มสักขอนแก่นหนองไผ่วิเชียรบุรีมีฝนตกนะครับต้องระวังด้วยรวมถึงจังหวัดอุทัยธานีหันคาสะโปดชัยภูมิบำเหน็จนรงค์นครราชสีมาต้องระวังนะครับพื้นที่เหล่านี้โอกาสการเกิดฝนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีในวันที่ 1 พฤษภาคมเวลาประมาณตอนเช้านะครับ เรามาดูตอนบ่ายในวันที่ 1 พฤษภาคมก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดน่านจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายนะครับต้องระวังกันด้วย สำหรับเวลาประมาณ 4 โมงเย็นก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ภาคใต้ก็เริ่มมีฝนตกนะครับในจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่จังหวัดนครศรีจังหวัดสตูลจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดกระบี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดพังงาระนองชุมพรมีฝนตกนะครับ และตอนดึกๆในวันที่ 1 พฤษภาคมมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากตัวแอนตี้ไซโคลนิกเนี่ยขอบด้านซ้ายของมันไปพัดสอบกับลมฝ่ายตะวันตกนั่นเองครับ โดยในวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับพื้นที่ภาคเหนือก็มีฝนตกประมาณ 40 ของพื้นที่ อีสาน 40 ของพื้นที่ ภาคกลาง 30 ของพื้นที่ ภาคตะวันออก 40 ของพื้นที่ และภาคใต้ 40 ของพื้นที่ โดยทุกพื้นที่ต้องระวังเรื่องอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับ และสุดท้ายในวันที่ 2 พฤษภาคม เวลาประมาณตอนเช้าเนี่ยก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ ภาคกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับ สำหรับเวลาประมาณตอนบ่ายการเกิดฝนถือว่ายังไม่เท่าไหร่ในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ยกเว้นแต่ภาคใต้ตอนล่างเริ่มมีฝนตกตั้งแต่นครศรีลงไป สำหรับตอนเย็นในวันที่ 2 เมษายน พื้นที่ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือมีโอกาสมีฝนตกแต่ตกไม่หนักมาก พร้อมกับอากาศร้อนนะครับ ไทยเราก็ยังมีโอกาสมีฝนตกนะครับในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ซึ่งโดยรวมแล้วในวันที่ 2 เมษายน ภาคเหนือจะมีฝนตกประมาณ 30 ของพื้นที่ อีสาน 30 ของพื้นที่ เน้นตอนล่างและตกตอนค่ำจนถึงตอนดึก สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกก็มีฝนตกประมาณ 30 ของพื้นที่ และภาคใต้มีฝนตกประมาณ 40 ของพื้นที่ และทุกพื้นที่ต้องระวังเรื่องอากาศร้อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วย ซึ่งพื้นที่ภาคใต้ต้องระวังเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเข้ามามีบทบาทกับพื้นที่ภาคใต้ในช่วงหลังจากวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ ฝากกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วย ผมจะมีกำลังใจมากๆ เมื่อทุกคนกดไลค์และกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ